ดวงวิญญาณของคุณแม่ยังคงไม่ไปไหน เพราะห่วงคุณแนนเรื่องของคนรัก และเรื่องปากท้องนั่นเองครับ ทีมงานรายการคนอวดผี
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอภิสิทธิ์ ตรีนิตย์ กำลังศึกษาอยู่ชั้น ปวส ปีที่ 1 แผนกเทคโนโลยีสารสนเทศ รหัสนักศึกษา 63309010020 วิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยาครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงและการปรับภูมิทัศน์ครับ เศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร เศรษฐกิจพอเพียงก็คือ ปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงชี้แนวทางการดำเนินชีวิตให้แก่ปวงชนชาวไทย มาเป็นระยะเวลานานในช่วงตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจครับ เพื่อมุ่งให้พสกนิกรได้ดำรงชีวิตได้อยู่อย่างแบบยั่งยืน มั่นคง และก็ปลอดภัยภายใต้ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตามกระแสโลกาภิวัตน์ครับ อีกทั้งพระองค์ยังได้ทรงพระราชทานความหมายของเศรษฐกิจพอเพียงไว้ว่า Sufficiency Economy ด้วยครับ เศรษฐกิจพอเพียงประกอบด้วยคุณสมบัติดังนี้นะครับ อย่างที่เรารู้กันก็คือ 3 ห่วง 2 เงื่อนไขใช่ไหมครับ ก็คือห่วงแรกก็คือความพอประมาณ หมายถึงความพอดีไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เช่น การผลิตหรือบริโภคให้อยู่ในระดับที่พอประมาณครับ 2 ห่วงที่ 2 คือความมีเหตุผล หมายถึงการตัดสินใจที่เกี่ยวกับระดับความพอเพียงนั้นๆ จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผลโดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆ อย่างรอบคอบครับ ห่วงที่ 3 คือ การมีภูมิคุ้มกันที่ดี หมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตครับ โดยมีเงื่อนไขของการตัดสินใจและการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ให้อยู่ในระดับพอเพียง 2 ประการดังนี้ก็คือ 2 เงื่อนไขใช่ไหมครับ ก็คือเงื่อนไขที่ 1 คือ เงื่อนไขความรู้ ประกอบด้วยความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องรอบด้าน รอบคอบ ที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาเชื่อมโยงกัน เพื่อประกอบการวางแผน และความระมัดระวังในการปฏิบัติครับ เงื่อนไขที่ 2 ก็คือเงื่อนไขคุณธรรมที่ต้องเสริมสร้าง ประกอบไปด้วย มีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความอดทน มีความภาคเพียร ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตครับ แล้วก็ยังมีการคิดค้นเกษตรทฤษฎีใหม่ด้วยนะครับ เป็นการแบ่งพื้นที่ตามหลักก็คือ 30 30 30 แล้วก็ 10 ก็คือ 30 แรกอาจจะเป็นการขุดสระน้ำเก็บน้ำเลี้ยงปลาหรือปลูกพืชในฤดูแล้งได้ครับ อีก 30 ก็คือให้ปลูกผลไม้ยืนต้น พืชผัก พืชไร่ พืชสวนที่ใช้ในชีวิตประจำวันครับ อีก 30 ก็คือปลูกข้าวในฤดูฝน เพื่อใช้เป็นอาหารประจำวันในครัวเรือนให้เพียงพอตลอดปีครับ ส่วน 10% ที่เหลือก็คือใช้เป็นที่อยู่อาศัยเลี้ยงสัตว์และก็โรงเรือนอื่นๆด้วยครับ ต่อไปเป็นการปรับภูมิทัศน์ของบ้านนะครับ ก็คือทำที่นั่งไว้ทำบุญตอนเช้าแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตอนเย็นได้ด้วยครับ จัดสวนแล้วก็อ่างปลาหน้าบ้านครับแล้วก็มีการปลูกพวกว่านหางจระเข้เพื่อแบบเอาไว้ใช้บ้างครับ แล้วก็เก็บของที่ไม่ได้ใช้แล้วก็กวาดใบไม้รอบๆบ้านให้โล่งแล้วก็เก็บของให้เป็นระเบียบด้วยครับ ต่อไปก็เป็นการเก็บขวดลังกระดาษแล้วก็ของเก่าเอาไว้ขายครับเพื่อที่จะ เป็นรายได้อีกทางหนึ่งโดยการที่แบบว่าเราไม่ได้ใช้ของเก่าพวกนั้นแล้วก็อาจจะแบบเอาไปทำให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งก็คือการเอาไปขาย อะไรประมาณนั้นครับ ต่อไปก็ทำความสะอาดห้องนอนของตัวเองครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
เริ่มต้นก่อนว่าเห็นตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วก็เห็นเป็นลักษณะยังไงครับ คือเมื่อปี